คลิปนี้ผมจะบอก สาม คำพูดที่ยิ่งพูดคุณยิ่งจนครับคำพูดที่หนึ่งครับ ความหวังครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปพึ่งอยู่แต่ความหวังครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปฝากชีวิต ฝากธุรกิจของคุณไว้กับความหวังเนี่ย แสดงว่าคุณหมดหนทางแล้วฮะ คุณกำลังลดพลังงานตัวเองครับคำพูดที่สองครับ ที่คุณห้ามพูดครับ ยิ่งพูดยิ่งจนครับ ไม่สามารถครับ ผมถามคุณว่าคุณครับ ปีหน้าคุณจะมีเงิน สิบ ล้านได้ไหม ไม่รู้ครับ ไม่สามารถทำได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดคำพูดนี้นะฮะ สมองจะปิดครับ สมองจะไม่หาวิธีการทำงานต่อครับ สมองจะปิดความเป็นไปได้ครับ และคำพูดที่สามครับ พยายามครับ อ้าว แล้วความพยายามเป็นสิ่งไม่ดีเหรอ ความพยายามเป็นสิ่งที่ดีฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดคำพูดนี้เหมือนกับคุณเปิดทางถอยเอาไว้แล้วครับ เหมือนคุณเปิดทางถอยไว้นะฮะว่าวันหนึ่งคุณทำไม่ได้เนี่ยคุณก็จะบอกว่าเออเนี่ยฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ เพราะทุกครั้งที่คุณพูดออกไปฮะเสียงนั้นนะมันจะเข้าหูเข้าสมองคุณครับ มันจะไม่มีทางสำเร็จครับ และนี่คือสามคำพูดที่ยิ่งพูดยิ่งจนครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะฮะคุณสามารถกดติดตามได้ที่ช่องแล้วก็เพจอาจารย์โทนี่เทพการขาย และคุณสามารถติดตามได้ที่ Line at mastertony นะครับผมทุกๆวันนะฮะผมจะเตรียมคลิปดีๆส่งตรงถึงคุณครับ